สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกจะนำต้นกัญชาแมว หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าแคทนิปนะคะ กัญชาแมวคือสมุนไพรยืนต้นที่จัดอยู่ในตระกูลมิ้นท์โดยมีสารกระตุ้นที่ชื่อว่าเนเพตาแลคโตน เคลือบอยู่บริเวณใบก้านและฝักของลำต้น สารตัวนี้ส่งผลต่อการตอบสนองของแมวเมื่อสูดดมเข้าไป โดยจะกระตุ้นการหลั่งสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์และความรู้สึกความสุขในสมอง แต่หากกินเข้าไปจะทำให้รู้สึกผ่อนคลายและมึนงงเล็กน้อย แคทนิปพบได้ในหลายรูปแบบทั้งแบบใบสด ใบอบแห้ง สเปรย์ ขนม และของเล่นนะคะ ใครที่เลี้ยงแมวหรือเป็นทาสแมวส่วนใหญ่คงคุ้นเคยกับต้นแคทนิปหรือกัญชาแมวเป็นอย่างดีค่ะ แต่อาจยังไม่แน่ใจว่ากัญชาแมวสรรพคุณเป็นอย่างไร มีประโยชน์หรือมีโทษกับร่างกายของแมว กัญชาแมวสามารถนำมาใช้ได้หลายวิธีค่ะ นำมาทำเป็นสเปรย์หรือของเล่นก็ได้ ขนมแมวบางชนิดที่มีส่วนผสมของแคทนิปซึ่งช่วยเพิ่มรสชาติและความเพลิดเพลินให้เจ้าเหมียวได้เป็นอย่างดี การใช้กัญชาแมวสรรพคุณหลักที่คาดหวังคือการบรรเทาความเครียด ความวิตกกังวล และช่วยให้ผ่อนคลาย อาจจะให้แมวสูดดมหรือเคี้ยวก็ได้ ขึ้นอยู่กับเป้าหมายที่ต้องการนะคะ หากต้องการให้แมวสงบ หรือเมื่อต้องพาไปพบแพทย์อยากให้เขาสงบในเวลาที่อาบน้ำหรือนั่งรถ คุณสามารถใช้ขนมแมวที่มีส่วนผสมของแคทนิปในปริมาณที่เล็กน้อยได้ อย่างขนมแมวต่างๆที่มีรสแคทนิป ขนมของเรามีแคลอรี่ต่ำและปลอดภัยสำหรับแมวด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลี้ยงแมวจะรู้จักกันดีนะคะ ก็คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ แม่นกนำมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันค่ะ หากใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมให้ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะมีรายละเอียดอีกมากมายนะคะ คลิปนี้ฝากไว้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ